ทุกเช้าทุกเย็นนะเราก็ สวดมนต์ทำวัดร่วมกัน วัตถุประสงค์ประการหนึ่งของการทำวัดสวดมนต์ก็คือเพื่อตอกย้ำหรือปลูกศรัทธาในพระรัตนตรัยให้มั่นคงยิ่งขึ้น ศรัทธานี่เป็นสิ่งสำคัญนะ ในการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ไปถึงจุดหมายดีงามนะที่เราปรารถนา ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มกำลังนะโดยเฉพาะด้านจิตใจเนี่ยไม่ให้ขาดหายไป นะศรัทธานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอินทรีย์ห้านะหรือพละห้า พละนี่ก็หมายถึงกำลัง นะกำลังใจของเรานะเป็นสิ่งสำคัญในการประพฤติปฏิบัติ และศรัทธานี่ก็จะเพิ่มพลังให้กับจิตใจของเราได้ แต่ว่าศรัทธานี่ก็แม้จะเป็นศรัทธาในพระรัตนตรัยก็ต้องเป็นศรัทธาที่ถูกต้องนะ เพราะว่าศรัทธาเนี่ยอาจจะเพี้ยนนะหรือว่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้ ศรัทธาที่เพี้ยนหรือว่าผิดพลาดเนี่ย ที่เราเห็นอยู่บ่อยๆก็คือ ศรัทธาที่นำไปสู่ความงมงาย ที่งมงายนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปไปเชื่อแบบสิโรราบ นะโดยเฉพาะกับบุคคล นะคนใดคนหนึ่ง เชื่อแบบเรียกว่าไม่ได้ใช้สติไม่ได้ใช้ปัญญานะเขาจะพาไปไหนก็ไป แม้กระทั่งจะพาไปตายก็ยอมอันนี้ก็มีอยู่บ่อยๆนะ ศรัทธาในตัวบุคคลจนกระทั่งยอมตายเพื่อเขาหรือว่าเขาจะชวนให้ไปตายก็ได้ อย่างเมื่อสักสามสิบกว่าปีก่อนก็มีกลุ่มที่เรียกว่าลัทธิหนึ่งนะเขาไปไปตั้งเมืองใหม่เนี่ยอยู่แถวทางอเมริกากลางครับ พวกนี้เป็นคนอเมริกันนะตอนหลังก็อยากจะไปสร้างเมืองใหม่ ศาสดาเขาเรียกชื่อจิมโจนส์ผู้คนที่เป็นสานุศิษย์ก็คลั่งไคล้ไหลหลงมาก จนกระทั่งวันดีคืนดีนะศาสดาเขาก็ชวนลูกศิษย์สานุศิษย์ทั้งหลายให้ไปตายเนี่ยกินยาฆ่าตัวตาย คนพวกนี้ก็ยอมนะเรียกว่าตายหมู่ก็เป็นเป็นร้อยเป็นพันเลย อันนี้ก็เป็น ผลของศรัทธาที่งมงายแบบหนึ่ง หรือบางทีศาสดาก็ สั่งให้สาวกไปไปพลีชีพนะไปพลีชีพเพื่อลัทธิอุดมการณ์ของตัวไปฆ่าคนอื่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ก็ไปกันนะยอมตายโดยที่ไม่ได้มีวิจารณญาณว่าสิ่งที่สั่งไปนั้นเนี่ยมันถูกหรือผิด อันนี้เรียกว่าศรัทธาแบบงมงาย แต่บางทีมันก็ไม่ใช่ถึงขั้นยอมตายถวายชีวิตนะแต่อาจจะเป็นการหลงแบบไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเพียงเพราะว่ามีศรัทธา แล้วก็เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำ บางทีก็ถูกเขาหลอกใช้นะหลอกเอาเงินไปนะเพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้ที่ประกาศตัวเป็นศาสดา แบบนี้ก็เห็นอยู่บ่อยๆนะแม้กระทั่งในวงการสงฆ์ในวงการพุทธศาสนา อันนี้เป็นศรัทธาแบบงมงายเป็นการไปผูกติดอยู่กับตัวบุคคลนะโดยที่ไม่ได้ตระหนักนะว่าอะไรถูกอะไรผิดนะ ศรัทธาที่ดีต้องเป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญานะ เรียกว่าศรัทธาญาณสัมปยุต ไม่ใช่เป็นการเชื่อตะพึดตะพือนะแต่ว่ารู้จักใช้ปัญญา ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีอุบาสกคนหนึ่งเป็นข้าบดีนะได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า โดยเพราะเมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสสอนนะเรื่องไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาท่านก็มีดวงตาเห็นธรรม นะเป็นพระโสดาบันแล้วก็มีศรัทธาแน่นแฟ้นนะในในพระพุทธเจ้าแล้วก็ในพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งของพระโสดาบันนะ เป็นศรัทธาที่ไม่คลอนแคลน พอพระเจ้าเนี่ยเสด็จกลับเนี่ยมารเนี่ยนะมารเขาเห็นว่าข้าบดีคนนี้เนี่ยนะกำลังจะหลุดพ้นจากอำนาจของมารนะมารก็ไม่ยอม จะพยายามนะดึงหรือล่อหลอกให้ข้าบดีท่านนี้เนี่ย หันมาอยู่ในอำนาจของมาร นะวิธีการก็คือปลอมตัวนะเป็นพุทธเจ้านะ มารนี่มีฤทธิ์นะ สามารถที่จะแปลงกายได้ แปลงกายเป็นพุทธเจ้า แล้วก็มาหาข้าบดีคนนี้ ข้าบดีคนนี้ก็ทีแรกก็แปลกใจว่าผู้เจ้าเพิ่งเสด็จไป มีธุระอะไรนะจึงเสด็จกลับมา มารซึ่งแปลงกายพุทธเจ้าก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยสอนผิดนะที่จริงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างนะที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มีบางอย่างนะที่ไม่ใช่แค่เที่ยงเป็นสุขเท่านั้นยังเป็นอัตตาด้วย นะ เรียกว่ามาลวงให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ ข้าบดีท่านนี้เนี่ยนะแม้ว่าจะมีศรัทธาในพระเจ้าเนี่ยขณะนั้นนี่ก็เชื่อเลยนะว่าผู้ที่อยู่ข้างหน้านี่คือพระเจ้าแต่ว่ามาไตร่ตรองดูก็ถูกคิดว่าไอ้พระเจ้าเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนคำนะ พระองค์สอนอย่างไรก็สอนอย่างนั้นแหละไม่เคยเปลี่ยนนะมาว่าเมื่อกี้สอนผิดนะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะที่ปรากฏข้างหน้านี่เป็นพระเจ้าไหม และที่สำคัญก็คือว่า ท่านเองก็ได้เห็นด้วยปัญญานะว่าสิ่งทั้งปวงนะมันไม่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน ท่านเห็นด้วยปัญญาก็เลยแน่ใจว่าคนที่มาสอนมาบอกข้างหน้านี่ไม่ใช่พุทธเจ้า เพราะสิ่งที่พุทธเจ้าสอนเนี่ยมันต้องเป็นธรรมะเป็นความจริง แต่ว่าสิ่งที่ผู้ที่อยู่ข้างหน้านี่มาบอกเรานี่มันไม่ใช่ ก็เลยแน่ใจว่าเนี่ยไม่ใช่พุทธเจ้าแน่ แล้วก็เลยคิดต่อไปว่าคงจะเป็นมารกำมังก็เลยพูดท้วงไปนะก็กลายเป็นว่ามารเนี่ยจะมาหลอกไม่สำเร็จนะผิดแผน อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดนะขนาดมารนี่มาแปลงกายพระเจ้าเนี่ยพระโสดาบันหรือข้าบดีท่านนี้ยังไม่เชื่อเลย ไม่ใช่เพียงแค่เห็นรูปร่างหน้าตาเป็นพุทธเจ้าแล้วก็จะเชื่อไปทุกอย่างแม้ว่าจะมาบอกว่าเมื่อกี้สอนผิดก็เชื่อนะ วิสัยชาวพุทธนี่จะเป็นอย่างนี้นะคือว่าศรัทธาเนี่ยประกอบไปด้วยปัญญา แม้จะอ้างว่าเป็นผู้เจ้ามาบอกก็ไม่เชื่อ นะเพราะว่ามันไม่ตรงกับความจริงนะ อันนี้เป็นวิสัยของชาวพุทธนะคือเป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาไม่ใช่เชื่อแต่พึดตะพือ นะเพียงเพราะว่าท่านนี้เป็นครูบาอาจารย์ของเราพูดอะไรเราก็เชื่อหมด มีคราวหนึ่งนะพุทธเจ้าเนี่ย สนทนากับพระสาวกนะแล้วก็มีพระสารีบุตรอยู่ด้วยพุทธเจ้าก็ตรัสถามพระสารีบุตรว่าเชื่อไหมว่าคนที่มีอินทรีย์ห้านะหากทำให้มากนะก็จะบรรลุมรรคผลได้ พระสารีบุตรตอบว่าไม่เชื่อ แล้วก็ให้เหตุผลว่าผู้นั้นเนี่ยจะต้อง นะบำเพ็ญวิปัสสนานะจึงจะบรรลุมรรคผลตราบใดที่ยังไม่บำเพ็ญวิปัสสนาหรือทำปัญญาให้แจ้งเนี่ยนะก็จะไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ พระรูปอื่นเนี่ยก็ได้ยินเช่นนั้นก็ต่อว่านะพระสารีบุตรนะว่าเป็นผู้ที่ขัดขืนปฏิเสธนะไม่ฟังคำสอนพุทธเจ้า กล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะไม่เชื่อพุทธเจ้า แต่พุทธเจ้าเนี่ยพอได้ทราบเช่นนั้นก็เลยกล่าวว่านะที่พระสารีบุตรพูดนี่ถูกแล้วสรรเสริญพระสารีบุตรว่าพูดถูกแล้วนะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายๆธรรมดาของพระอรหันต์หรือพระอริยบุคคลนี่นะท่านมีศรัทธาก็จริงนะแต่เป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา และยิ่งมีปัญญามากเท่าไหร่เนี่ยไอ้ความเชื่อโดยไม่เห็นโดยไม่รู้ก็จะน้อยลง แต่ถ้าคนที่ศรัทธาไม่ถูกนะก็เชื่อตะพึดตะพือนะไม่ได้เห็นด้วยตัวเองก็อาจจะหลงผิดได้ อันนี้คือศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาซึ่งมันจะช่วยทำให้ไม่เกิดศรัทธาที่หลงผิดนะคือศรัทธาแบบงมงาย ที่จริงศรัทธาที่มันหลงผิดยังมีแบบหนึ่งนะอาตมาเรียกว่าศรัทธาที่สนองตัวกูนะ อันนี้มันตรงข้ามกับศรัทธาแบบงมงายศรัทธาแบบงมงายนี่เรียกว่ามอบกายถวายชีวิตให้กับผู้ที่ตัวเองศรัทธา เขาจะพาไปไหนนะจะพาไปนรกหรือพาไปตายก็ไปนะ ส่วนศรัทธาประเภทหนึ่งเนี่ยคือ เป็นศรัทธาที่มีตัวกูเป็นศูนย์กลาง นะ หมายความว่าที่ศรัทธาท่านนี้เพราะว่าพูดถูกใจเราหรือพูดถูกใจกูหรือสนองกิเลสของกู ถ้าหากว่าตราบใดที่ยังทำอะไรถูกใจเราเราก็ยังศรัทธาอยู่เราก็ยังรักเคารพอยู่ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่พูดไม่ถูกใจกูนะหรือว่าทำอะไรไม่ถูกใจกูหรือว่ากระทบตัวกูนี่ก็จะโกรธนะ อันนี้ก็มีอยู่นะ อย่างที่เคยเล่าเนี่ยนะ พระสารีบุตรจะเป็นเป็นธรรมจะหลีกเล่นไปในที่ไกลนะก็จะลาเพื่อนสาธรรมิกตามธรรมเนียมเนี่ยนะพระทั้งหลายท่านก็มารอนะมายืนเพื่ออำลาเป็นแถวเลยยาวพระสารีบุตรท่านก็เป็นคนที่มีมารยาทนะท่านก็จะทักทายทุกคนถามชื่อถามวงตระกูลต่างๆเนี่ยก็ถามทุกคนเลยแต่มีคนหนึ่งที่ท่านไม่ได้ถามไม่ได้ทัก เพราะคนเยอะมาก พระรูปนั้นเนี่ยพอเห็นพระสารีบุตรเดินผ่านนะโดยไม่ที่ไม่ทักไม่ทายเนี่ยก็โกรธเลยนะโกรธเลยว่าทำไมพระสารีบุตรเนี่ยมองข้ามเรา แล้วก็เลยหาเรื่องนะใส่ร้ายพระสารีบุตร เพิ่นช่วงนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยชายจีวรพระสารีบุตรเนี่ยไปโดนไปถูกตัวพระรูปนี้ พระรูปนี้ก็เลยถือเหตุนะฟ้องพระเจ้าว่าพระสารีบุตรทำร้าย ขนาดนี้เลยนะจากคนที่ศรัทธานะเปลี่ยนกลายเป็นโกรธเกลียดได้อย่างไรนะ อันนี้ก็เพราะว่าเป็นศรัทธาที่มันมีตัวกูเป็นที่ตั้ง แต่ยังเคารพแต่ยังศรัทธาถ้าหากว่าเขาหรือคนผู้นั้นเนี่ยนะทำอะไรที่ถูกใจเรา เช่นอาจจะสอนถูกใจเรา นะหรือว่าให้ความสำคัญกับตัวเรา ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ไม่ให้ความสำคัญกับตัวเราเมื่อไหร่เนี่ยนะ ก็จะเกลียดทันที คนที่ศรัทธาแบบนี้ก็มีเยอะนะศรัทธาครูบาอาจารย์แต่พอครูบาอาจารย์ตำหนิหรือว่าต่อว่าก็โกรธเลยนะจากโกรธเป็นเกลียด บางทีครูบาอาจารย์ไม่ทักไม่ทายนี่ก็กลายเป็นเกลียดไปเลยนะ อาตมาก็เคยเจอนะ โยมบางคนนี่มาที่วัดอาตมา ทักทายหลายคนนะแต่ว่ามีคนหนึ่งนะไม่ได้ทักทาย แล้วโกรธมากนะแล้วก็ตอนหลังกลับไปบ้านก็ไปบอกลูกหลานว่าต่อไปไม่มาวัดนี้แล้วนะเพราะว่าเจ้าอาวาสไม่ทักทายนะ อันนี้ก็มีอยู่นะ ครูบาอาจารย์ต่อว่านะหรือว่าไม่ให้ความสำคัญก็เปลี่ยนจากศรัทธากลายเป็นความไม่พอใจ หรือไม่ก็อาจจะทำให้ถูกใจเช่นเคยนับถือครูบาอาจารย์ท่านนี้แล้ววันดีคืนดีท่านสึกหาลาเพศไปโอ้โกรธมากเลยนะอันนี้เราก็เห็นอยู่นะ อันนี้เป็นศรัทธาที่มันเรียกว่าเอาตัวกูเป็นศูนย์กลาง แตกต่างจากศรัทธาประเภทงมงายนะประเภทงมงายเนี่ยเอาบุคคลเป็นศูนย์กลางจนกระทั่งไม่สนใจเรื่องผิดชอบชั่วดีไม่สนใจเรื่องเหตุเรื่องผลไม่สนใจเรื่องความถูกต้อง นะเขาจะพูดอะไร เขาจะสั่งอะไรเขาจะพาให้สั่งให้เราไปตายก็ไป นะเรียกว่าตัวกูมันกลืนหายไปกับบุคคลผู้นั้น แต่ศรัทธาประเภทที่สองเนี่ยนะมันมีตัวกูนะ ตราบใดที่ตัวกูยังได้รับการตอบสนอง นะก็ยังนับถืออยู่ แต่ว่าศรัทธาแบบนี้มันก็พาไปสู่ความงมงายได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ตัวเองศรัทธานับถือเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะเขาสนองกิเลสเขาอาจจะมีมีเครื่องรางของขลังนะ ที่สนองความโลภของเรา หรือเขาให้คำมั่นสัญญาว่า นะถ้าเคารพเขานับถือเขาเนี่ยจะร่ำรวยนะ จะเป็นเศรษฐีเนี่ย ก็จะหลงเชื่อหัวปักหัวปั๊มจะสั่งให้ทำอะไรก็ทำนะเพราะว่าเชื่อว่าถ้าทำแล้วเนี่ยนะจะได้รับประโยชน์ อันนี้ก็เห็นอยู่นะโดยเพราะบางทีก็เป็นพระเนี่ยที่เป็นพวกเหมือนกับทำตัวเป็นผู้พิเศษทั้งที่หลอกนะจริงๆไม่มีอะไรเนี่ยหลอกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เป็นผู้พิเศษ คนก็หลงเชื่อเขาทำตัวยังไงไม่ถูกต้องก็เออยอมปล่อยหรือเขาจะหลอกให้ไปไหนก็ไปเขาจะหลอกเอาเงินเป็นล้านสิบล้านก็ยอมนะโดยไม่ได้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง อันนี้มันก็บางทีมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงกันมานะศรัทธาแบบงมงายกับศรัทธาแบบสนองตัวกูเนี่ยบางทีมันก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ศรัทธาที่ถูกต้องนะศรัทธาที่ถูกต้องเนี่ยต้องประกอบไปด้วยปัญญา ไม่ใช่ผูกติดกับตัวบุคคล แม้บุคคลผู้นั้นจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ยังฝากศรัทธาไว้กับผู้นั้นไม่ได้นะ ในพรรษาสุดท้ายเนี่ยเราคงทราบดีว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะทรงประชวรนะอาพาธ มีคราวนึงก็อาพาธหนักเลยนะ แต่ว่าพระองค์ก็สามารถจะใช้ธรรมะเนี่ยนะ สะกดเวทนานะ แล้วก็กลับมาเป็นปกติ พระอานนท์เนี่ยนะดูแลอุปถัมภ์พระเจ้าตลอดพอเห็นพระเจ้าเนี่ยนะมีอาการดีขึ้นก็ก็มาเล่าให้พระเจ้าฟังว่าเนี่ยตอนที่พระองค์เนี่ยนะอาพาธหนักนี่นะตัวเองเนี่ยเป็นทุกข์มากเลยนะถึงขั้นหน้ามืดเลยนะหน้ามืดเศร้าโศกเสียใจ นะนึกอะไรไม่ออกเลย แต่ว่าพอพระองค์เนี่ยนะกลับมา มีอาการดีขึ้นก็ดีใจนะโล่งอกนะแล้วก็ยิ่งดีใจที่พระเจ้านี่ก็ยังไม่ได้ปลงพระชนมายุสังขาร ยังไม่ได้ตรัสว่าจะปรินิพพาน พุทธเจ้าได้ยินเช่นนั้นก็เลยตรัสกับพระอานนท์ว่านะ พูดไปรวมๆเลยนะว่านะภิกษุทั้งหลายเนี่ยจะหวังอะไรจากเราอีกนะ นะที่ผ่านมานี่เราก็แสดงธรรมโดยไม่ปิดโดยไม่ปิดบังไม่เก็บงำนะเหมือนกับหงายขันที่คว่ำเนี่ย ให้หงายออกนะไม่มีอะไรปิดบังไม่มีอะไรอำพรางแล้ว นะจะหวังพึ่งอะไรเราตอนนี้เราก็อายุแปดสิบแล้วนะ เหมือนกับเกวียนเก่าแก่นะที่คร่ำคร่านะที่ยังเคลื่อนไหวยังยังไปได้นี่ก็เพราะมีการแซมมีการขัดด้วยไม้ไผ่เอาไว้ แล้วก็เลยตรัสว่าเนี่ยนะอย่าหวังพึ่งพระองค์นะ ให้เอา มีตนเป็นที่พึ่งมีตนเป็นเกาะ แล้วพระองค์อธิบายต่อไปว่ามีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งก็คือว่ามีธรรมะนะเป็นเกาะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง แล้วก็แจกแจงนะว่าก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่นะให้รู้กายให้รู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมพิจารณากายนะพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรม อันนี้แหละนะจึงจะมีเรียกว่ามีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่งได้ ก็คือสอนให้นะมาหันมาปฏิบัติธรรมนะ ไม่ต้องฝากความหวังหรือฝากศรัทธาไว้กับตัวบุคคลนะ ให้มีตนนี่แหละเป็นที่พึ่งให้ได้ คำว่านะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยนะความหมายจริงๆก็คืออันนี้แหละ นะก็คือว่าปฏิบัติจนกระทั่งนะเห็นแจ้งในธรรมนะ จึงจะเรียกว่ามีตนเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ก็คือเข้าถึงธรรมนั่นเอง อันนี้ขณะพุทธเจ้านะ พระองค์ก็ยังบอกว่าอย่าไปอย่ามาศรัทธาอย่ามาหวังอะไรกับพระองค์ นะชาวพุทธเราเนี่ยนะเวลาเราศรัทธาแม้จะถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าไปพึ่งพาในอำนาจในอานุภาพของพระองค์ บางคนเนี่ยศรัทธาในพุทธเจ้าเนี่ยนะถือเอาพุทธเจ้าเป็นสรณะนะแต่ว่าถือเอาแบบต้องการให้พระองค์เนี่ยมาสนองกิเลสของตัวหรือว่าศรัทธานับถือพระเจ้าเป็นสรณะแบบมีอวิชชาคืองมงายไปให้ความสำคัญกับตัวบุคคลมาก พระพุทธเจ้านี่พระองค์เนี่ยใครที่นับนับถือหรือศรัทธาพระองค์แบบตัวบุคคลนี่พระองค์ก็ตำหนินะ อย่างพระวักกลิเนี่ยนะพระองค์ไปไหนก็พระวักกลิก็เดินตามนะเพราะว่าศรัทธาในตัวพระองค์มากปฏิบัติธรรมไม่สนใจเลยพระองค์สอนยังไงก็ไม่สนใจนะสนใจแต่กายเนื้อกายหยาบ นะเห็นพระองค์เสด็จไปไหนก็เดินตามจนกระทั่งพระองค์ตำหนิเลยนะว่าเนี่ยอันนี้เรียกว่านะตราบใดที่ยังไม่เห็นธรรมเนี่ยก็ยังอยู่ไกลจากพระองค์แม้จะว่าสัมผัสตัวหรือว่าจับชายจีวรก็ตาม ไอ้ตัวบุคคลเนี่ยนะซึ่งมันประกอบไปด้วยกายเนื้อเนี่ยมันไม่อาจจะเป็นที่พึ่งที่หวังได้นะเพราะว่าต้องแก่ชราไปในที่สุดแล้วก็เสื่อมดับแตกดับไป ถ้าศรัทธาหรือมีพระเจ้าเป็นสรณะเนี่ยคือการเห็นธรรมนะเห็นธรรมที่พระองค์แสดง อย่างพระเจ้าตรัสกับพระวักกลิว่าเนี่ยผู้ใดนะเห็นธรรมเนี่ยผู้นั้นจึงจะเห็นเราตถาคตไม่ใช่เห็นกายเนื้อเห็นกายเนื้อแต่ว่าไม่เห็นธรรมเนี่ยก็เรียกว่าไม่เห็นพระองค์แล้วก็ไม่ใช่เป็นศรัทธาที่แท้จริง พวกเราเนี่ยนับถือพระเจ้าเป็นสรณะนะก็ต้องนับถือให้เป็นถือให้ถูกนะไม่ได้หวังพึ่ง อิทธิปาฏิหาริย์หรืออานุภาพจากพระองค์ หลายคนก็ยังเชื่อนะว่านะพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้เสด็จปรินิพพานนานไปแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะอำนวยอวยผลให้กับตนเองได้ถ้าหากว่าทำบุญเยอะๆมีศรัทธามากๆหล่อพระพุทธรูปนะ ไม่สนใจว่าพระองค์สอนอะไรอันนั้นไม่ใช่เป็นศรัทธาที่ถูกต้อง การมีพระรัตนตรัยเป็นสรณะเนี่ยนะต้องปฏิบัติให้ถูกนะก็คือนับถือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยนะจิตใจสูงขึ้น กิเลสน้อยลงความเห็นแก่ตัวน้อยลงอวิชชานะน้อยลง การนับถือเนี่ยนับถือเพื่อยกจิตของเราให้สูงขึ้นนะไม่ใช่นับถือแบบยึดติดแล้วก็ดึงให้พระรัตนตรัยต่ำลงนะ มันมีสองอย่างนะการยึดถือหรือว่าการนับถือเนี่ย นับถือแล้วจิตใจเราสูงขึ้นเพราะว่าท่านเป็นของสูง นะยิ่งเรานับถือเนี่ยนะกายวาจาใจของเราก็งดงามนะ โดยเฉพาะกิเลสก็เบาบางอันนี้เรียกว่านับถือแล้วจิตใจสูงขึ้น แต่นับถือไม่ถูกเนี่ยทำให้พระรัตนตรัยเนี่ยถูกฉุดลงมาต่ำลงมาสนองกิเลสของเรา อย่างนี้เราก็เห็นนะว่าการนับถือของชาวพุทธเนี่ยจำนวนมากเลยนะทำให้พระรัตนตรัยต่ำลงนะ เห็นพระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่นะผู้พิเศษที่จะมาสนองกิเลสของเรา เจอพระพุทธรูปเนี่ยนะแทนที่จะทำให้จิตใจเออมีศรัทธาในการประพฤติปฏิบัตินะ กลับนึกแต่ว่าพระพุทธรูปนี้จะบอกหวยนะหรือว่าจะให้เลขอะไรกับเราบ้างอันนี้ก็กลายเป็นว่าพระพุทธรูปกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนะเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่สนองกิเลสของเรา นะแต่ไม่ใช่เป็นตัวแทนแห่งธรรมะนะที่จะทำให้จิตใจเราสูงขึ้นหรืออย่างน้อยเนี่ยสงบจากกิเลส หายเร่าร้อนเพราะความทุกข์นะ ถามใจเราเองนะเวลาเราศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยนะ เราเห็นธรรมมากขึ้นไหมธรรมะในใจเราสูงขึ้นไหม เราก็สวดอยู่บ่อยๆนะนะ บทที่เรียกว่าอริยธนคาถาเนี่ยนะ ผู้ใดนะมีศรัทธาในพระรัตนตรัยเนี่ยถือเอาพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะก็ต้องเห็นอริยสัจสี่นะคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยนะแต่ว่ายังไม่เข้าใจอริยสัจสี่เลยนะ ซึ่งเป็นธรรมที่ถือว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ได้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง แล้วคนกลุ่มนี้แหละนะก็จะยังเอาเอาอย่างอื่นเป็นสรณะแทนแม้ปากจะบอกว่ามีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ แต่ว่าจิตใจเนี่ยอาจจะเอาถือเอาเงินเป็นสรณะหรือว่าเอาภูเขาเอาป่าไม้เอาเจดีย์เอาของแปลกๆเป็นสรณะก็ได้ ถ้าทำความเข้าใจดีนะเรื่องการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะมีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ หรือว่าตรวจสอบศรัทธาของเรานะว่าศรัทธาของเราเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาในพระรัตนตรัยหรือศรัทธาในครูบาอาจารย์ เป็นศรัทธาแบบงมงาย หรือว่าเป็นศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญา เป็นศรัทธาที่มุ่งสนองตัวกูนะหรือว่าเอาธรรมะเป็นใหญ่ นั้นถ้าเราศรัทธาเนี่ยถูกต้องเนี่ยนะศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นศรัทธาที่กระตุ้นให้เราทำความเพียรมุ่งลดละกิเลสอันนั้นนะก็จะเป็นศรัทธาที่ทำให้ชีวิตจิตใจเราเจริญงอกงาม แล้วก็เป็นการผดุงเชิดชูพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง